ถอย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 ค่ะ ถอยค่ะอู้ปากกีแรงมาก ปากเข้าไปอุ้ยอุ้ยนี่ก็มั่นเหลือเกิน พร้อมเสียบพร้อมต่อยอุ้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 ยโอ้โห โดนจนได้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาในเกม RoV นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเล่นโหมดเลนกลางกับยุ้ยนะครับ ก็นั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้คือแบบไม่ลง RoV แบบนานมากนะครับ ก็แบบหาหาคลิปมาลงอยู่นะฮะ มาค่ะ ปาดค่ะ มายังคะ ยังไม่มา โอ้โห เมียดเมียดดูระยะใกล้อ่ะฝั่งนั้น โอ้ my god เดินดึง โดนดึง โดนดึง โอ้โอ้ถูกลุม ถูกลุม โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไม่นะ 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 โอ้ เกือบตาย โอ้ my god โอเค ไม่โดน โอ้ first blood ได้ first blood ได้ ถอย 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 ถอยค่ะ ถอยค่ะ โอ้ my god เปิดไปแล้วไม่ตายแล้ว ฉันต้องเอา แกให้ได้ ฉันเอาแกให้ได้ เออ จบค่ะ นะ อุ๊ย ซึ่งเราก็ขอเล่นแค่ตาเดียวพอนะ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาว เราขี้เกียจตัดอีก โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มีแต่ combo combo อะไรไม่รู้ นะฮะ ดึงไหมฮะ อุ้ย จนได้ ไม่โดนหรอก ไม่โดน อ๋อ โดน โดนแล้วโดน โอ้ my god โอ้ my god นะฮะ มาละ ปาด กีไปค่ะ อุ้ยโดน โดน อ๋อ my god เกือบโดน เอ้า อ๋อ คิดว่าโดน ดึงโดนเนี่ยเมื่อกี้ แก้ฝั่งนั้น แล้วก็ดูดนะฮะ อุ้ยตายละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาดขี้ ปาดกี ปาดกีไม่โดนอีก อ๋อ โดน โอเค ตาย นะฮะ อุ้ยอุ้ยทางนั้น ไม่นะ โอ้ my god ตายแล้ว อืม ไปค่ะ ไปค่ะ อุ๊ย โอ้ my god โดนด้วย โอ้ my god นะฮะ อุ๊ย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 จนได้ จนได้ แรงมากกลับบ้าน หรือไม่กลับ ไม่กลับดีกว่านะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เรายังไหว อุ้ยแต่ถ้าเจอแก๊กก็ไม่ไหวเหมือนกัน อีนี่ก็เหมือนกัน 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 อ๋อ ไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนหนึ่งอ๋อ ดีมาก เมื่อกี้ว่าจะกดอันติปัด อ่า อันนี้ออกละ อุ้ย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 อ๋อ ปัดเข้าปัดออก ดึงเข้าดึงมาแบบเนี้ย คือแบบคนหนึงก็ดึงเข้า คนหนึงก็ผลักออกแบบเนี้ยนะฮะ โอ้ my god โอ้โอ้อิโมลาเนี่ยก็หลอยหลังอย่างเดียว นะฮะ
Imperial palace admired by all is far from glamorous. It is but an open wound surrounded by sharks.
ช็อก ช็อก อุ๊ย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  อุ๊ย แรงมาก แรงมาก แรงกับใคร อุ๊ยอุ๊ยโดน อ๋อ อุ๊ย อ๋อ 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 อิโมลาดรออะไรอย่างเดียวแหละ Oh my god
I was
Oh my god เรียบร้อย
There's no greater honor than falling by
Oh my god Oh my god สกิลสกิล ยังไม่พร้อมนะฮะ เอ่อ นี่ไง อีนี่ก็แอบหลอยอย่างเดียว มาค่ะ อุ้ย กดผิด ปาบเข้าไป อู้ แรงมาก แรงมาก
I
แรงมาก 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 โอ้ ไม่โดน เอา แล้วเมื่อกี้พุ่งออกมาด้วย อุ้ย โมลานอยู่นั่น เอาไปก่อน เอาไปก่อน เอาหนีไปแล้ว ดู มันเหลือสแต็กอยู่นี่หว่า อุ้ย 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 ครึ่งหลอด โอ้ my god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  โอ้ ไม่น่าเหลือนะแบบนั้น ไม่น่ารอดแล้ว
The imperial palace admired by all is far from glamorous.
ไม่น่ารอดแล้ว ยอมเถอะ ค่ะ ไม่รอดแล้วค่ะ โอ้ เชีย
It is but an open wound surrounded by sharks.
หลบดีดี เดี๋ยวมันก็วาร์ปกลับมาอีก เชื่อฉัน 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 นั่นไง นั่นไง ฆ่ามันค่ะ ไม่ ไม่โดน เออ จบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่นะ
สวัสดีครับ
ไม่นะ อ๋อ เรียบร้อย อ๋อ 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 ระวังนะฮะ ระวัง ระวัง ยังไง ยังไง เออ จบ อุ๊ย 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 ปาดค่ะ ไม่เข้าเลย ไม่ โอ้ย โอ้โห อุ๊ย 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 ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด แรงมาก แรงมาก skill ยังไม่พร้อม skill ยังไม่พร้อม อุ๊ย อุ๊ย จะใครก่อน จะใครก่อนดี ยังไม่รู้ โอเค อุ๊ย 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 โอ้โห จนได้ แต่ก็นั่นแหละฮะ โอ้ my god มันเอาคืนแล้วนะฮะ รอก่อนค่ะ รอก่อน รอก่อน มันไม่มีใครมา เธอ เธอคะ โอ้ยน้อง
Yet another shallow game.
เธอก็รอกันสิ
ของเราถูกโจมตี
มึงมา มึงมา มึงมา
Uh-huh. Just as I expected.
โอเคยังได้อยู่นะเกือบโดนบุก โอ้ my god
Deadly
ยังไง ยังไง อ๋อ
I command you to forget what just happened.
อุ๊ย ตายหมด เอา แรงมาก มันต้องมีอีกสักอีหนึ่งอะ อยู่ในพุ่มมั้ง ไม่อยู่แล้วมั้ง ไปแล้ว นี่ไง อุ๊ย เมื่อกี้กดไม่ไปอ่ะ เอาถอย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  ถอยค่ะ ถอยค่ะ อู้ปาดกีแรงมาก ปาดกีแรงมาก ปาดกีแรงมาก นะฮะ ปาดกีแรงมาก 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 ไม่เข้าเลย มันเข้าอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ตาย Oh my god เสีย flicker ฟรี มาค่ะ ฉันไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นแล้วนะคะ อุ้ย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 พุ่งเข้ามาพร้อมเสียบ พร้อมเสียบ ยังไง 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 โอ้โห พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตีเข้า เพราะฉะนั้นก็ใช้ ulti ไปเลย อย่าค่ะ โอ้โห ล้างสถานะอีก โอเค จบ อุ๊ย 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 อย่าหาว่าไม่เข้านะ skill ไม่พร้อมนะคะ นะฮะ นะฮะ เข้าไหมฮะ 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 ถอยก่อนค่ะ เข้าไหมฮะ อุ๊ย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 คุณพี่ถอยถอยถอยกูตีมันไม่เข้า skill ว่า cooldown ถอยค่ะ ถอยค่ะ บอกแล้วนะฮะ คือแบบจะเอาให้ได้ไง จะเอาให้ได้ไงคุณพี่ เราไม่เกี่ยวนะคะ ปาบเข้าไป อุ๊ยอุ๊ยนี่ก็มั่นเหลือเกิน พร้อมเสียบ พร้อมต่อย อุ๊ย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 โอ้โห โดนจนได้ โอ้ my god ตายแล้ว ไม่นะ เกม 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 โอ้ my god ไม่คิดไม่ฝันเลยนะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง พร้อมค่ะ หยุด ใช่ ตายไปค่ะ ความมั่นเนาะน้อง โอ้ยโอ้ย skill skill ยังไง หยุดเถอะค่ะ กูรู้ค่ะว่าเลือดมันเหลือน้อยแล้ว แต่ skill กูไม่ถึงไง ถ้าออกไปฉันก็ตายอีกค่ะ รู้ค่ะ อยู่ไอ้นี่เหรอ จริงเหรอ โกหก อ๋อสรุปเกมมันยังไงวิถอยถอยถอยแอสตริดแอสตริดอ๋อ my god ตีไม่เข้าเลย ตีไม่เข้าเลยอ๋อถอยถอยห้าสี่สามสองหนึ่งปาบเข้าไป ปาบเข้าไป ปาบเข้าไป <coughs> โอ้เจ็บคอขอโทษโอ้โอ้ my god มันเล็งยิงฉันเนี่ยโอ้ my god ถอยก่อนก็ดีนะฮะแอสตริดมันมีแต่เสียบเสียบเสียบนะฮะอุ้ยตาย จนได้ ถอยก่อน ถอยก่อน มันไหวไหมฮะ ไหวไหมฮะ คุณพี่ไหวไหมฮะ ไม่ไหวนะฮะ ถอยนะฮะ โอ้โห โคตรยืดยาว ยืดยาวมาก โอ้ my god ตายไหมฮะ
Another shallow being.
ไหวไหมฮะ มี mana อยู่นี่ อ๋อ มี mana อยู่ อ๋อ เรียบร้อย ป้าดเอาตัวเดียวไม่อยู่นี่นะสองคนเนี่ยสองตัวตัวเดียวไม่อยู่ โอ้ my god มาค่ะ มาค่ะ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายละอีหานี่ โอ้โห อีหานี่พร้อมวิ่งใส่ พร้อมวิ่งตายไม่เข้าหรอก ไม่เข้าหรอก เออ จบ นะฮะ โอ้ยอีนี่เนี่ยมันมีแต่พร้อมเสียบพร้อมต่อย เออ อุ้ยอุ้ยฉันก็ยังเดินไปหามันอีก ถอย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  ถอยค่ะถอยขำโอ้ ไม่โดน ปาบเข้าไปค่ะ
I was born to rule.
โอเค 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 ถอย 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 อ๋อ เดินจนได้นะฮะ โอเค ตอนนี้เริ่มชิบหายกันหมดแล้ว อ๋อ ปัด กีค่ะ ปัด ไม่เข้าเลยค่ะ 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 ตายนะฮะ อ๋อ โดน นั่นแหละ มา โอ้โห มึงยังไง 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 ฮะ โอ้โห เสีย เสีย skill ฟรี ร่วมมือกันค่ะ
เรากำลังถูกโจมตี
อีนี่ก็มั่นเหลือเกิน อีดอกนี่ ไม่โดน ตายไปค่ะ โอเค ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action อุ้ย ทำไม skill skill ก็ไม่โดน อ๋อ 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 ตาย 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 อย่าพึ่งค่ะ มูหลาดรอหลอยหลังอยู่นะฮะ มูหลาดค่ะ มึงมาค่ะ ปล่อยแบบ แบบซึ่งหน้าเลย
Just as I expected.
โอเค ฉันว่ามูหลาดมันต้องมาหลอยฉันอะ ไม่โดน โอเค นี่ไง อีหานี่ก็มาละ อืม ไม่โดน มูหลาดอยู่นี่ อ๋อ มองไม่เห็น <laughs> กลมกลืนมาก เอ่อ เคลียร์ เคลียร์ อ๋อ อีหานี่วิ่งใส่อย่างเดียว อ๋อ อ๋อ โดน อ๋อ มีแต่วิ่งใส่ วิ่งใส่เมียนมา <laughs> อ๋อ อ๋อ ยิง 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 อ่ะ ยิง ยิง พัม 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 ตาย
Heard.
มา
Treasures
โอเค
go unseen.
โอ้ my god ปาบเข้าไปค่ะ ปาบเข้าไปค่ะ เฮ้ย ไม่แรงเลย อุ๊ย อีนี่วิ่งเสียบอีกแล้ว ห้าสี่สามสองหนึ่ง เรียบร้อย อีนี่วิ่งไปค่ะ อีดอก มันไม่ตาย อ๋อ ตาย <gasps> ทำไมปามีดไปใส่คอฟเฟนี่ไม่ตาย อุ๊ย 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 แรงนะ ตายแล้ว อย่าตามฉัน อ๋อ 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 ฟิกใส่ไหมฮะ ฟิกใส่ไหมฮะ ใครก็ได้ช่วยฉันที อ๋อ หมด skill ไปแล้ว โอ้โห ยังเหลือ นึกว่าหมดไปแล้วไง อ๋อ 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 ถอย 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 โอเค อีโมลาดก็มีแต่ดักใส่ ulti อีนี่ก็มีแต่วิ่ง วิ่งเสียบใส่อีนั่นก็โดด อีโน่นก็โดด อ้าว กูตาย ฉันตายนะฮะ โอ้ ได้ไหมฮะ ถอยหน่อยก็ดีนะ ถอยหน่อย ถอยนะคะ ถอยค่ะ อ๋อ ไม่น่ารอดนะฮะ แล้วคือมันไม่รีบตีป้อมอ่ะทุกคน ซิลอยู่ไหนนะ ซิล teleport กลับมาก็ดีนะฮะ ไม่รอดนะฮะ จบ เป็นไงล่ะ สรุปคือเราไม่รีบจบใช่ไหม นะฮะ
อย่าไปคิดมาก